สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอนำท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลสอ"บุ๋มคัพทีมครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับที่ส่งน้องๆรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับเข้าร่วมทำการแข่งขัน กีฬาสอ"บุ๋มคัพครั้งที่สองครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่เหมาะสมตามนี้ด้วยนะครับ จังหวะที่บอลไปแล้วครับแล้วผู้เล่นไปทำฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกของ แอล พี เอส Academy ครับ มาที่หมายเลขสิบครับ แอล พี เอส กลับมาที่หมายเลขหก หกให้มากับตัวเล็กครับ การสกัดเอลูกนี้โจนยาวออกมาอย่างเดียวครับเป็นลูกทุ่มของ แอล พี เอส Academy ครับ ของบ้านสังขะครับว่าอย่างไรขึ้นออกมาลูกนี้ตัดได้ที่ห้าสิบเก้าของ แอล พี เอส ให้มาที่หมายเลขเก้าครับ แอล พี เอส ลูกนี้กลับคืนหลังมาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบลูกนี้จิ้มครับแม่โอ้โหไม่เข้าใจครับลูกนี้จังหวะนี้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ บ้านสังขะเอครับ กลับมาอยู่ที่หมายเลขสิบครับให้มาที่หมายเลขห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าเอาบอลลงสวยฝั่งมาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า แอล พี เอส ให้ไปที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามีจังหวะนี้โอ้ย เห็นจังหวะแล้วจบประตูครับ ยกยาวขึ้นมาลูกนี้กับหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดเอาบอลลงมายังไม่ผ่าน แอล พี เอส ครับลูกนี้ต้องสกัดออกไป เป็นลูกทุ่มของบ้านสังขะเอครับ ให้มาอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับอ้าวลูกนี้มาที่หมายเลขห้าสิบเก้า แอล พี เอส ยังไม่ผ่านครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของ แอล พี เอส Academy ครับ ยังตัดได้อยู่ที่ แอล พี เอส มาที่บ้านสังขะว่าอย่างไรบ้านสังขะลูกนี้มายังได้อยู่ที่ แอล พี เอส แอล พี เอส ลูกนี้มาบ้านสังขะตัดมาครับบ้านสังขะเอจะไปลูกนี้ครับโอ้ เกือบครับสักครู่ครับ แอล พี เอส Academy ครับ ยังเป็น ลูกนี้เข้ามือสามประตูของ แอล พี เอส Academy ครับ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เด็กยาวขึ้นมาครับลูกนี้ สิบหกล็อกซ้ายแม่ลูกนี้ยังเสียบได้ครับลูกนี้ยังได้ที่หมายเลขสิบหกของ แอล พี เอส Academy ครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วยังยิงครับโอ้ย
ไล่ไปไล่ไปบีบไปบีบ
เล่นจากเก็บประตูครับของบ้านสังขะเอครับ ทำออกไปครับ
จ่ายง่ายๆจ่าย
เล่นจากเขตประตูครับของ แอล พี เอส Academy ครับ เล่นสั้นๆเข้ามาครับที่หมายเลขสอง สองให้มาที่หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบโอ้เกือบครับมาจังหวะนี้ครับ เล่นจากเขตประตูครับของ แอล พี เอส Academy ครับ
คิดนานแล้วจะมาคิด
แต่ได้ที่นี่หมายเลขเก้าครับแม่ลูกนี้นี่นะครับพลิกออกมาครับมาที่หมายเลขสิบหก สิบหกเล่นเร็วครับของ แอล พี เอส ครับมาที่แอล
ไม่เติมแล้วเว้ย
พี เอส Academy หมายเลขสิบหกสิบหกลูกนี้มายิงมาลูกนี้ยังได้ครับเล่นต่อครับไม่ได้ว่าอะไรครับ
เร็ว
มาที่หมายเลขหกโอ้มาที่หมายเลขห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า ลูกโดยหมายเลขยี่สิบครับมาที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดมาลูกนี้ยังไม่ผ่าน แอล พี เอส Academy ยังอยู่ที่หมายเลขครับหมายเลขสิบเอ็ด
ไปเลยไปเลยไป
สิบเอ็ดบอลลงมาลูกนี้จังหวะนี้จะไปครับแม่ยังติดผู้เล่นของ แอล พี เอส เล่นมาครับลูกนี้ ไปที่ แอล พี เอส ก็อย่างไรให้ลูกนี้มาที่ครับ
ไปไป
ยังเป็นลูกทุ่มของ แอล พี เอส Academy ครับ
ไปเองไปเอง ไปไป
โอ้ลูกนี้ติดผู้เล่นของบาสขาครับแล้วเข้าเสาผู้รักษาประตูครับเกือบครับ ผู้รักษาประตูต้องมายังไม่ผ่านครับยังได้อยู่ที่ แอล พี เอส มาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าล็อกขึ้นมาครับ ปากฝั่งใช่ไหมครับที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบล็อกล็อกล็อกไปครับหมายเลขสิบหกสิบหกไว้ยังไงกลับมาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบมามาที่หมายเลขเก้า แอล พี เอส ทันไหมครับลูกนี้โอ้ยออกหลังไปครับเล่นจากเขตประตูครับของบางสะพานเอครับเอครับ ยกยาวขึ้นมาลูกนี้ตัดได้ที่หมายเลขสิบของ แอล พี เอส ครับ
ไอ้บุ้มบุ้มจับก่อนจับก่อนจับก่อน
เป็นบอลทุ่มของ แอล พี เอส Academy ครับ แม่เกิดอะไรขึ้นครับ แอล พี เอส ครับแม่ จังหวะบุกครับลูกนี้มาที่หมายเลขสองครับโยนยาวขึ้นมามาที่หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าเอาบอลลงสวยมาแล้วได้พลิกมาครับนี้จังหวะนี้ยังได้ที่หมายเลขเก้าโอ้เดี๋ยวเป็นลูกทุ่มของ แอล พี เอส Academy ครับ โอ้ หลวงปู่สวงต้องช่วยนะครับตอนนี้ครับ มาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบมาที่หมายเลขหก แอล พี เอส ของหมายเลขหกครับมาที่หมายเลขสิบครับแม่ลูกนี้จังหวะนี้ หมายเลขเจ็ดบ้านสถานเอครับ ลูกนี้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของบ้านสถานเอครับ ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
ไล่ดิไล่ดิ พักบอลดิพักมาดิ ยิง
โอ้ขวาแล้วครับ เริ่มเล่นใหม่ครับของ แอล พี เอส ครับ มาที่หมายเลขสิบ ทุ่มมาลูกนี้ แต่ยังตัดกลับไปครับ เพื่อนไม่มีครับเป็นลูกทุ่มของบานสขาเอครับ หกครับหมายเลขหก แอล พี เอส แอล พี เอส หาบอลขึ้นมาตรงนี้ครับแม่ลูกนี้ยังตัดได้ที่บานสขาเอ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ แอล พี เอส ครับหมายเลขสองครับ มาที่หมายเลขที่หมายเลขสองครับ หมายเลขสอง แอล พี เอส พาบอลขึ้นมา ออกมาที่หมายเลขเก้าโอ้โหลูกนี้ครับแม่ยังเป็นลูกทุ่มของ แอล พี เอส เป็นจังหวะยังไงครับแม่ยังไม่ผ่านผู้เล่นของหมายเลขหก แอล พี เอส Academy ครับ
วิ่งไล่วิ่งไล่
ลูกทุ่มของบาสขาเอครับ ทุ่มของบาสขาเอครับ โอ้ลูกนี้ครับแม่ เลขสิบ มาที่หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าเทมาที่หมายเลขสิบหกสิบหกมาว่าจะได้ลูกหมูมา มาที่สิบหกครับ สิบหก แอล พี เอส โยนยาวลูกนี้กลับมาอีกครั้งนึงครับที่หมายเลขเก้า มาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบมีจังหวะลูกนี้ล็อกล็อกมามีจังหวะล็อกไปอีกหนึ่งครั้งครับโอ้จังหวะแม่ เล่นเร็วครับมาที่หมายเลขหกครับ ล็อกครับลูกนี้ให้กับหมายเลขสิบครับมาที่บ้านสกายเอครับหมายเลขยี่สิบหมายเลขยี่สิบมาอย่างไรมาลูกนี้มีจังหวะโอ้ยแม่ยังโดนทิ่มออกไปนะครับยังเป็นลูกทุ่มของบ้านสกายเอครับ โอ้เป็นบอลของ แอล พี เอส นะครับ
ไล่มาเองไล่มา
แอล พี เอส ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ทุ่มมาที่หมายเลขห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าแต่หลอกว่าอย่างไรครับเมื่อสักครู่ครับเข้าจากด้านหลังครับ
ไล่เลยไล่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  ดันขึ้นมาไล่มาเลยไล่ ไล่คนหนึ่งนี้
ผมบอกแล้วครับแม่ <laughs> ลูกกลมๆครับ เสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลูกนี้ยกเท้าสูงครับ มาอยู่ที่ แอล พี เอส Academy ให้มาที่หมายเลขสิบครับ สิบฝากขึ้นมาลูกนี้ให้มาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า มีมาที่หมายเลขหกครับ หมายเลขหกมาอย่างไรลูกนี้มีจังหวะแล้วโอ้ยจังหวะนี้บอลมัน ไม่เต็มใจครับบอลมันกระดอนครับโอ้ ครับของ แอล พี เอส สิบหกให้มาที่หมายเลขเก้าว่าอย่างไรลูกนี้แรงไปหน่อยครับโอ้ ลูกนี้ออกหลังไปครับ เล่นจากเขตประตูครับของปาสขาเอครับ